สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World กับผมเจษอีกแล้วนะครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกคนวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาเล่าเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ให้ฟังกันซึ่งไอเหตุการณ์นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของชาวรัสเซียเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้รัสเซียเนี่ยเสียเปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการค้าเศรษฐกิจหรือด้านความมั่นคงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจครั้งที่พลาดที่สุดของรัสเซียเลยดีกว่าอ่ะใช่แล้วครับมันคือข้อตกลงซื้อขายอลาสก้าให้อเมริกาครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนกันว่ารัสเซียเนี่ยได้อลาสก้ามาได้ยังไงก่อนที่ชาวรัสเซียนะครับจะครอบครองอลาสก้านะอลาสก้าเนี่ยเป็นที่อยู่ของชาวเอสกิโมครับและไอชาวเอสกิโมเนี่ยมาจากไหนกันล่ะมันมียุคหนึ่งนะครับที่เป็นยุคที่น้ำทะเลตรงแถบนั้นน่ะแถบทะเลแบริ่งเนี่ยมันต่ำลงจนเกิดพื้นดินทำให้มนุษย์ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับที่อยู่กันเป็นเผ่าเนี่ยได้ข้ามพื้นดินนั้นมาครับแล้วก็มาตั้งรกรากกันที่ดินแดนอลาสก้าและไอ้คนกลุ่มนั้นเนี่ยก็พัฒนาไปเป็นชาวเอสกิโมอย่างที่เรารู้จักกันทุกวันนี้และนี่นะครับคือหน้าตาของชาวเอสกิโมหน้าตาเหมือนคนเอเชียเลยว่าไหมใช่แล้วครับพอเขาข้ามทวีปกันมานั่นเองครับผมเวลาก็ได้ผ่านไปหลายร้อยปีนักสำรวจชาวยุโรปชาติแรกก็มาถึงนะครับนั่นก็คือไวตัสแบริงนะครับนักสำรวจชาวเดนมาร์กที่เป็นคนนำทีมสำรวจให้กับรัสเซียได้ไปเจอไอ้ดินแดนอลาสก้าเข้าแล้วก็ได้ทำการนะครับตั้งชื่อทะเลแถบนั้นเนี่ยตามชื่อตนเองครับก็คือทะเลแบริงนั่นเองเมื่อทีมนักสำรวจนะครับได้ลงไปสำรวจดินแดนอลาสก้าเนี่ยก็จะได้รู้ว่าไอ้ดินแดนเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาพันธุ์เลยนะครับซึ่งรัสเซียนะครับขึ้นชื่อเรื่องการค้าขายพวกหนังขนสัตว์อยู่แล้วใช่ไหมเขานะครับจึงมองเห็นประโยชน์ของการครอบครองดินแดนนี้ครับชาวรัสเซียนะครับจึงค่อยๆทยอยมาตั้งรกรากกันที่อลาสก้านั่นเองตอนนั้นเนี่ยนะครับอลาสก้าเนี่ยกลายเป็นแหล่งซื้อขายขนสัตว์และหนังสัตว์อย่างเช่นตัววอลรัสแมวน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นพวกกวางหมีสุนัขจิ้งจอกหมาป่านะครับกระต่ายโหอะไรเต็มไปหมดเลยพูดถึงขนสัตว์เนี่ยนะพูดถึงอลาสก้าเลยแต่ถ้าว่านะครับอลาสก้าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นดินแดนที่เพาะปลูกได้ยากมากๆทำให้นะครับมันเกิดปัญหาขาดแคลนอาหารขึ้นพวกชาวเมืองเนี่ยส่วนมากนะครับก็เลยต้องนำหนังสัตว์หรือขนสัตว์ที่ตัวเองหาได้เนี่ยล่องเรือไปขายตามเมืองต่างๆครับตามชายฝั่งตะวันตกของประเทศอเมริกาตอนนั้นยังไม่ใช่ประเทศอเมริกาหรอกนะชายฝั่งอะเพื่อแลกกับอาหารครับผมและเมื่อล่าสัตว์กันไปล่าสัตว์กันมานะครับจำนวนประชากรของสัตว์ป่าเนี่ยพวกวอลรัสพวกกวางเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับทำให้อลาสก้านะครับมาถึงจุดที่ไม่สร้างกำไรให้กับชาวรัสเซียแล้วอยู่ไปก็หิวเปล่าๆประกอบกับนะครับตอนนั้นเนี่ยจักรวรรดิรัสเซียนะครับได้พัวพันอยู่กับสงครามไครเมียนทำให้เงินนะครับเริ่มจะล่อยหลอเต็มทีแล้วจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สองเนี่ยนะครับเลยได้ตัดสินใจที่เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่จะกลับมาหลอนชาวรัสเซียไปอีกหลายร้อยปีเลยนะครับเป็นการตัดสินใจครั้งที่พลาดที่สุดในประวัติศาสตร์รัสเซียเลย นั่นก็คือการเอาดินแดนอลาสก้านะครับไปขายให้กับประเทศสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งจะเป็นประเทศเกิดใหม่เลยนะ ที่จะกลายมาเป็นเหตุการณ์นะครับที่เราจะได้รู้จักกันในนามของ The Alaska Purchase นะครับหรือว่าการซื้ออลาสก้านั่นเองในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เดือนตุลาคมวันที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งไอการซื้อขายครั้งนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่ารัสเซียเนี่ยซวยมากๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ก่อนที่อลาสก้าจะค้นพบทองคำเนี่ยแค่ไม่กี่ปีเอง คือถ้ารออีกหน่อยนะได้มีการค้นพบทองนะ โอ้โหกำไรรวยเละไปแล้ว แต่รัสเซียนะครับขายอลาสก้าเนี่ยในยุคนั้นนะด้วยเงินเพียง เจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือถ้าจะเทียบเป็นเงินยุคนี้นะครับเขาเอาอัตรามาเทียบให้ดูก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินไทยเพียง สามพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม ซื้อรัฐได้รัฐหนึ่งนะ สามพันเก้าร้อย กว่าล้านบาท ยุคนั้นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ารัสเซียเนี่ยพลาดกับดีลนี้มากๆเลยใช่ไหมครับ แค่เรื่องทองเนี่ยก็หนักข้อมากพอแล้ว เวลาได้ผ่านไปนะครับ เจอน้ำมันอีก อลาสก้านะครับเป็นแหล่งน้ำมันดิบที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยเหมือนกัน เรียกได้ว่าอลาสก้านะครับแค่นี้ก็ทำกำไรด้านเศรษฐกิจเนี่ยมากกว่าร้อยเท่าพันเท่าแล้วนะครับ ยังไม่พอนะยังเป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับ เพราะว่าในศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย ตอนซื้อขายอลาสก้าเนี่ยเรียกได้ว่ารัสเซียกับอลาสก้านะครับเป็นพันธมิตรกันเลยแหละ แล้วก็ยินยอมที่จะขายกันแบบไม่ใช่มัดมือชกอ่ะ แต่ยุคนี้นะครับตั้งแต่จบสงครามโลกมาเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมว่ารัสเซียกับอเมริกาเนี่ยก็หึ่มหึ่มกันมาตลอด ทำให้ทะเลแบริ่งเนี่ยนะครับที่อยู่ด้านเหนือของทั้งอเมริกาและรัสเซียเนี่ยมันเป็นจุดที่เชื่อมต่อกันนะครับเป็นจุดแคบที่สุดในการข้ามพรมแดน ห่างกันเพียง แปดสิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับระหว่างรัสเซียกับอเมริกาเนี่ยเมื่ออลาสก้าเนี่ยนะครับได้ตกเป็นของอเมริกาใช่ไหมอเมริกานะครับยุคนี้ก็ได้มีฐานทัพเรือที่ตั้งอยู่ที่แองเคอเรจนะครับเพื่อไว้สอดส่องและคอยป้องกันการลุกลามจากรัสเซียหากเกิดขึ้นนะรัสเซียก็เหมือนกันครับที่มีฐานทัพเรือนะครับที่สามารถควบคุมทะเลอาร์กติกและทะเลแบริ่งได้เหมือนกันเรียกได้ว่าถ้าเกิดเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมานะครับทะเลแบริ่งเนี่ยแหละน่าจะเป็นสมรภูมิแรกๆเลยในการปะทะกันของอเมริกาและรัสเซียนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับถ้าเกิดรัสเซียเนี่ยไม่ได้ขายอลาสก้าให้กับอเมริกานะแล้วรัสเซียเนี่ยยังเป็นเจ้าของอลาสก้าในปัจจุบันอยู่เนี่ยรัสเซียเนี่ยอาจจะได้เปรียบอเมริกาในหลายเรื่องเลยนะแล้วก็ยังสามารถเป็นฐานในพื้นทวีปของอเมริกาตอนเหนือได้อีกเรียกได้ว่าโลกนะครับอาจจะพลิกผันไปเลยก็ได้ขั้วอำนาจเนี่ยและนี่นะครับก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เราหามาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันสั้นๆนะครับเกี่ยวกับอลาสก้าเนี่ยเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆถ้าชอบยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ subscribe กดเลยครับปุ่มอยู่แค่นี้เองแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าเราลงคลิปกันทุกวันจะได้มาฟังเรื่องประวัติศาสตร์กันได้อย่างไม่พลาดเลยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับรายการ History World ในตอนอลาสก้าข้อตกลงที่พลาดที่สุดของรัสเซียนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังจนจบวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย